สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทรายอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูทรายก็นำเนื้อหาการเรียนการสอนสนุกๆ มาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนเนื้อหาข้างใน คุณครูทรายอยากให้เด็กๆ เข้าไปดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ และใบกิจกรรม เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในครั้งนี้กันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วว่าวันนี้คุณครูทรายนำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาฝาก งั้นเราก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูทรายอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะคะคุณครูทรายก็นำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องการอ่านตั้งคำถามตอบคำถามเรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรามาฝากเด็กๆค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนเนื้อหาข้างในนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูหัวข้อการเรียนการสอนของสัปดาห์นี้กันก่อนเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูหัวข้อกันเลย หัวข้อแรกคำศัพท์น่ารู้ หัวข้อที่สองเนื้อเรื่องย่อ หัวข้อที่สามนะคะ ถามตอบจากเนื้อเรื่อง และสุดท้ายค่ะ ชวนกันคิด เราไปดูหัวข้อการเรียนรู้ของวันนี้กันเลยนะคะ หัวข้อแรก คำศัพท์น่ารู้ วันนี้คุณครูทรายก็นำคำศัพท์น่ารู้เกี่ยวกับเรื่องภูมิใจในภาษาไทยมาฝากกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์น่ารู้คำศัพท์แรกกันเลยค่ะ คำศัพท์น่ารู้คำศัพท์แรกเสนอคำว่า กลี อ่านว่ากรี ความหมายคือโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้งนะคะ เด็กๆสังเกตได้จากรูปภาพที่คุณครูวงกลมไว้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ภาพที่สองนะคะเด็กๆ กะรี อ่านว่ากะรี ความหมายนะคะเด็กๆ คำว่าช้างค่ะ ต่อไปภาพที่สามนะคะ กิจกรรม อ่านว่ากิจกรรม ความหมายการที่ผู้เรียนปฏิบัติการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อการเรียนรู้ ภาพที่สี่เลยนะคะเด็กๆทำนองเสนาะ ความหมาย วิธีการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของบทร้อยกรอง ดอกพุด ความหมาย ชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่ง ดอกสีขาวกลิ่นหอม ต่อไปนะคะ ปักเป้า อ่านว่าปักเป้า ความหมาย ชื่อว่าวชนิดหนึ่ง ปักกะเป้า อ่านว่าปักกะเป้า ความหมาย ชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง เสลา อ่านว่าเสลา ความหมาย หิน สะเหลา อ่านว่าสะเหลา ความหมายนะคะ ชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่ง ใบมีขน ดอกสีขาว ออกเป็นช่อใหญ่ตามปลายกิ่ง ช่วงต่อไปเลยนะคะเด็กๆ ช่วงเนื้อเรื่องย่อ วันนี้คุณครูทรายก็นำเนื้อเรื่องย่อมาให้เด็กๆได้ลองฝึกอ่านทบทวนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเนื้อเรื่องย่อที่คุณครูทรายนำมาฝากกันเลยค่ะ เนื้อเรื่องย่อในวันนี้นะคะ เสนอเรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรา โรงเรียนของน้ำผึ้งจัดกิจกรรมวันภาษาไทยขึ้นทุกปี มีการโต้วาที การประกวดแต่งเรียงความ การแต่งคำประพันธ์ การทายปัญหาคำศัพท์จากพจนานุกรม การแข่งขันอ่านออกเสียง และการจัดป้ายนิเทศ แสดงผลงานของนักเรียน เด็กๆมาช่วยกันเตรียมงานในวันหยุด น้ำผึ้งและเพื่อนๆมีหน้าที่จัดป้ายนิเทศ ระหว่างเตรียมงานมีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาไทยเกิดขึ้น ตูสั่งไส้กรอกกับแม่ค้าว่าเอาไส้กรอกไม่ไหม้หกไม้ แต่แม่ค้ากลับหยิบไส้กรอกไม่ไหม้มาให้ จะขอเปลี่ยนแม่ค้าก็ไม่ยอม ส่วนเป้งกำลังตัดตัวอักษรเตรียมจัดป้าย ได้ยินเสียงบ่นว่าสระโอหายไปไหน เป้งได้ยินคิดว่าถามหาโอ จึงบอกไปว่า โอไปตักน้ำที่สระ ทำให้เพื่อนๆหัวเราะจนตัวงอ ในวันงานทุกคนเข้าร่วมกิจกรรมตามความสนใจ แก้วตาสนใจเรื่องการแต่งเรื่องจึงไปดูผลงานที่นำคำออกเสียงเหมือนกันแต่เขียนไม่เหมือนกันมาแต่งเรื่อง ตูกับโอมีความแม่นยำและอ่านออกเสียงคำควบกล้ำคำที่มีรอเรือลอลิงได้ถูกต้องชัดเจนทั้งสองคนจึงลงสมัครแข่งขันอ่านออกเสียงและได้รับรางวัลทั้งคู่ เพื่อนๆที่มาสมัครแข่งขันต่างมาซักถามว่าทั้งสองมีวิธีอ่านอย่างไร เพราะมีคำที่เขียนเหมือนกัน ตูและโอชี้แจงว่าให้สังเกตใจความข้างเคียงของคำนั้น เด็กๆชอบกิจกรรมที่จัดในวันภาษาไทยมาก และอยากให้มีทุกวันไม่ใช่เฉพาะวันภาษาไทยเท่านั้น เพราะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ เป็นศักดิ์ศรีของชาติที่คนไทยทุกคนควรภาคภูมิใจเป็นอย่างไรกันบ้างคะ จบไปแล้วค่ะกับเนื้อเรื่องภูมิใจภาษาไทยของเรา ต่อไปเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยนะคะ ถามตอบจากเนื้อเรื่อง ถามตอบจากเนื้อเรื่องช่วงนี้นะคะ คุณครูทรายก็มีคำถามจากเนื้อเรื่องจากต้นเรื่องนะคะ มาให้เด็กๆได้ลองฝึกทบทวนกันดูค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูคำถามแรกที่คุณครูทรายเตรียมมากันเลยนะคะ
คำถามแรกข้อหนึ่ง รูปภาพที่กำหนดให้ ข้อใดอ่านถูกต้อง กอไก่ กรี อ่านว่ากรี ขอไข่ การี อ่านว่าการีค่ะ จับเวลา ห้า วินาที เด็กๆลองเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ติ๊กตอก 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 เด็กๆเลือกข้อไหนกันคะ คำตอบก็ที่ถูกก็คือ ข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ
ต่อไปค่ะ
ข้อที่สองนะคะ รูปภาพที่กำหนดให้ ข้อใดอ่านถูกต้อง กอไก่ ปักกะเป้า ขอไข่ ปักเป้า เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ เดี๋ยวครูทรายจะจับเวลา ห้า วินาทีนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ติ๊กตอก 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 ปิ้งปอง ข้อที่ถูกก็คือข้อกอไก่นั่นเองค่ะ จากรูปภาพอ่านว่าปักกระเป้านะคะ ข้อขอไข่ไม่ถูกค่ะ
ต่อไปไปดูข้อที่สามกันเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่สาม รูปภาพที่กำหนดให้ ข้อใดอ่านถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วกอไก่ เสลา อ่านว่าเสลา ขอไข่ สะเหลา อ่านว่าสะเหลาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ห้า วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 ปิ้งปอง ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ อ่านว่าสะเหลานั่นเองค่ะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ ข้อกอไก่ไม่ถูกนะคะเด็กๆ ต่อไปข้อที่สี่ กลี อ่านว่ากลี มีความหมายว่าอย่างไร กอไก่ หิน ภูเขา ขอไข่ โครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ห้า วินาทีนะคะเด็กๆ ไปเลย ติ๊กตอก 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 ปิ้งปอง ตอบข้อขอไข่นะคะ โครงแข็งแหลมที่หัวกุ้งนั่นเองค่ะ ข้อกอไก่ไม่ถูกนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูข้อที่ห้ากันเลยค่ะ ปักเป้า อ่านว่าปักเป้า มีความหมายว่าอย่างไร กอไก่ ชื่อดอกไม้ชนิดหนึ่ง ดอกสีขาวกลิ่นหอม ขอไข่ ชื่อว่าวชนิดหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ห้า วินาทีนะคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 ข้อนี้เด็กๆตอบข้อไหนเอ่ย ปิ้งปอง ข้อขอไข่ถูกต้องค่ะ ชื่อว่าวชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ ข้อกอไก่ไม่ถูกนะคะเด็กๆ ต่อไปไปดูข้อที่หกกันเลยค่ะ สะเหลา อ่านว่าสะเหลามีความหมายว่าอย่างไร กอไก่ ชื่อไม้ต้นชนิดหนึ่ง ใบมีขน ดอกสีขาว ออกเป็นช่อใหญ่ตามปลายกิ่ง ขอไข่ วิธีการอ่านออกเสียงอย่างไพเราะ ตามลีลาของบทร้อยกอง ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ห้า วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 ปิ้งปอง ข้อนี้ตอบข้อ กอไก่นั่นเองค่ะ เด็กๆตอบข้อกอไก่กันหรือเปล่าคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อขอไข่ไม่ถูกนะคะเด็กๆ ต่อไปเราไปดูข้อที่เจ็ดเลยค่ะ เรื่องภูมิใจในภาษาไทย เป็นการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับวันอะไร กอไก่ วันวิทยาศาสตร์ ขอไข่ วันภาษาไทย ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ห้า วินาทีเลยค่ะ ติ๊กตอก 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 ข้อนี้เด็กๆตอบข้อ ขอไข่นั่นเองนะคะ วันภาษาไทยค่ะ ข้อกอไก่ไม่ถูกนะคะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ สนุกไหมคะ ต่อไปเราไปดูช่วงชวนกันคิดกันเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณครูทรายก็มีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆ ได้ลองฝึกคิดทบทวนกันอีกเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆ อย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดใบสรุปความรู้และใบกิจกรรมเพื่อใช้ในการประกอบการเรียนการสอนด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆ ดาวน์โหลดกันมาเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ นี่คือรูปแบบหน้าตาใบกิจกรรมของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อที่หนึ่ง รัฐบาลประกาศให้วันใดเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ กอไก่ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ขอไข่ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม คอควาย วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน งองู วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ข้อนี้เด็กๆตอบข้อไหนคะ ข้อนี้ตอบข้อ งองูค่ะ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ต่อไปข้อสองนะคะ ข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมที่จัดขึ้นที่โรงเรียนของน้ำผึ้ง กอไก่ การประกวดแต่งเรียงความ ขอไข่ การทายปัญหาคำศัพท์จากพจนานุกรม คอควาย การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่ง งองู การแข่งขันอ่านออกเสียง ข้อนี้ข้อไหนที่ไม่ใช่กิจกรรมที่จัดขึ้นที่โรงเรียนของน้ำผึ้งคะเด็กๆ ข้อนี้ตอบข้อ คอควายนั่นเองค่ะ การแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่ง ต่อไปข้อที่สาม เด็กๆมาช่วยกันเตรียมงานวันภาษาไทยแห่งชาติในวันใด กอไก่ วันเปิดภาคเรียน ขอไข่ วันก่อนปิดภาคเรียน คอควาย วันเรียนปกติ งองู วันหยุดเรียน ข้อนี้ตอบข้อไหนคะเด็กๆ ข้อนี้ตอบข้อ งองูนั่นเองค่ะ วันหยุดเรียน ต่อไปข้อที่สี่นะคะ น้ำผึ้งและกลุ่มเพื่อนๆ รับหน้าที่ทำสิ่งใด กอไก่ จัดป้ายนิเทศ ขอไข่ เตรียมดนตรีเพื่อใช้แข่ง คอควาย เตรียมเนื้อหาที่ใช้อ่าน งองู จัดเวทีการแสดง ข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ตอบข้อกอไก่นั่นเองค่ะ จัดป้ายนิเทศ ข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้าย ตูมาช้าเพราะไปซื้ออะไร กอไก่ หมูปิ้ง ขอไข่ ไส้กรอกปิ้ง คอควาย ไก่ย่าง งองู ปลาย่าง ข้อนี้ตอบข้อไหนคะเด็กๆ ตอบข้อ ขอไข่นั่นเองค่ะ ไส้กรอกปิ้ง ส่วนข้อที่เหลือเด็กๆ ลองไปฝึกทำเป็นการบ้านดูนะคะ
อย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ที่คุณครูทรายนำเนื้อหาการเรียนการสอนสนุกๆมาฝาก เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบครั้งหน้าคุณครูทรายจะนำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ส่วนครั้งนี้คุณครูทรายอยากให้เด็กๆเข้าไปดาวน์โหลดใบสรุปความรู้และใบกิจกรรมเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในครั้งนี้ด้วยนะคะ และก็เด็กๆอย่าลืมทำใบกิจกรรมส่งคุณครูทรายกันเยอะๆนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ